และสัดส่วนที่เกินนะคะ เราชั่งน้ำหนักครั้งสุดท้ายกันเมื่อไหร่คะถ้าคนที่อยู่ในโปรแกรมอยู่ใช่ไหมคะ หรือว่าดูแลตัวเองต่อก็คือเพิ่งชั่งไปเมื่อเช้าใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้อยู่ในโปรแกรมหรือว่ากำลังคิด จะลงโปรแกรมใช่ไหมก็ยังไม่ได้ชั่งใช่ไหมเพราะว่ากลัวน้ำหนักตัวเองใช่ไหมคะ ค่ะแล้วเรามาดูสัญญาณเตือนนะคะให้ลดความอ้วนนะคะมีอะไรบ้างนะคะก็คือน้ำหนักเกินนะคะ เสื้อผ้าเดิมอะค่ะใส่ไม่ได้แล้วมันคับนะคะ แล้วก็ภาวะผิดปกติของร่างกายตรวจพบโรคนะคะ ค่ะแล้วเรามาดูกันนะภาวะน้ำหนักของเราค่ะหรือว่า BMI นะคะเราวัดกันตรงยังไงนะคะก็คือเอาน้ำหนักนะคะหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองนะคะ ค่ะมาดูนะคะว่าค่า BMI อะค่ะอยู่ตรงไหนบ้างนะคะที่จะคิดว่าเราว่ามันสมส่วนนะคะก็คือ 18.5 ถึง 22.9 นะคะก็คือสมส่วนนะคะแต่ถ้า 23 ถึง 24.9 ค่ะก็คือน้ำหนักเราเริ่มเกินแล้วนะคะ 25 ถึง 29.9 นะคะก็คือโรคอ้วนแล้วนะคะแต่ถ้ามากกว่า 30 เมื่อไหร่อะค่ะคืออ้วนอันตรายแล้วนะคะในนี้ก็ต้องรีบดูแลตัวเองแล้วนะคะ ค่ะสองรูปนี้นะคะ ในร่างกายของเรานะคะประกอบด้วยไขมันและกล้ามเนื้อนะคะสองรูปนี้นะคะมีขนาดเท่ากันนะคะแต่ว่า มีน้ำหนักเท่ากันนะคะว่าแต่ขนาดมันต่างกันนะคะ ค่ะ ในร่างกายของเรานะคะก็มาดูเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายของเรานะคะก็คือผู้หญิงเรานะคะจะอยู่ที่ 25% นะคะส่วนผู้ชายนะคะจะอยู่ที่ 15% นะคะก็คือว่าสมส่วนนะคะจะได้ถ้าใครอยู่ในเกณฑ์นี้นะคะถือว่าดีมากเลยนะคะ ค่ะแล้วไขมันเรานะคะอยู่ตรงไหนบ้างนะคะมาดูกันค่ะหนึ่งนะคะไขมันใต้ผิวหนังนะคะไขมันใต้ผิวหนังนี้ยังไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าแค่จะทำให้เราค่ะสัดส่วนเปลี่ยนไปรูปร่างไม่สวยเท่านั้นเองนะคะ อันที่สองนะคะก็คือไขมันในช่องท้องนะคะไขมันในช่องท้องนะคะเป็นไขมันที่เริ่มอันตรายแล้วนะคะถ้าไปเกาะณตรงไหนนะคะก็มันจะทำให้ร่างกายของเราอะค่ะผิดปกติไปนะคะ แล้วก็ไขมันในหลอดเลือดในเลือดนะคะไขมันในเลือดนี้ก็คือเราต้อง ไปตรวจที่โรงพยาบาลเจาะเลือดไปตรวจนะคะเราถึงจะทราบนะคะว่าเรามีไขมันในเลือดนะคะแต่ถ้าเรามีเยอะๆนะคะมันก็จะไปอุดตันตามเส้นเลือดเรานะคะทำให้เลือดไปไหลเวียนไม่สะดวกนะคะแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดค่ะก็คือจะเป็นคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์นะคะ ค่ะแล้วการสะสมของไขมันที่มากเกินไปนะคะมันทำอะไรบ้างนะคะถ้ามันไปเกาะตับเยอะๆใช่ไหมคะก็จะเป็นไขมันพอกตับนะคะแต่ถ้าไปอยู่ตรงถุงน้ำดีใช่ไหมคะก็ถ้าไปอยู่เยอะๆนานๆมันก็จะเป็น นิ่วในถุงน้ำดีนะคะอย่างหัวใจเนี่ยค่ะถ้าไปเกาะตรงหัวใจก็เป็นไขมันเกาะพอกใจนะคะ แล้วโรคร้ายที่พบกับที่มาพร้อมกับคนอ้วนนะคะมีอะไรบ้างนะคะก็คือปวดศีรษะไขมันเกาะตับนะคะนิ่วในถุงน้ำดีโรคมะเร็งโรคซึมเศร้านะคะโรคระบบทางเดินหายใจโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคเบาหวานแล้วก็โรคข้อเข่าเสื่อมนะคะทุกโรคนี้อันตรายมากเลยนะคะ สาเหตุของปัญหาสุขภาพน้ำหนักและสัดส่วนคือการทานอาหารที่ไม่สมดุลทั้งสารอาหารและพลังงานนะคะการแก้ไขจึงต้องแก้ที่ต้นเหตุนะคะไม่ใช่ปลายเหตุนะคะ ค่ะแล้วเราจะลดน้ำหนักแบบไหนกันดีคะมาดูกันนะคะ ค่ะ การออกกำลังกายก็คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราอ้วนน้ำหนักเกินนะคะเราจะไปวิ่งไหวไหมคะเราก็วิ่งไม่ไหวใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเราวิ่งเราเหนื่อยเราเป็นอะไรไประหว่างทางใครจะมาดูแลเราใช่ไหมคะ พอเราออกกำลังกายเสร็จเราก็หิวใช่ไหมคะแล้วก็เราก็มาทานนะคะกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ1จานนะคะให้พลังงานถึง630แคลอรี่เลยนะคะแล้วเรา การที่เราจะเผาผลาญ306 630แคลอรี่นี้ออกได้นะคะเราก็ต้องไปวิ่งถึง10กิโลอะค่ะแล้วเราจะวิ่งไหวไหมคะเราก็วิ่งไม่ไหวใช่ไหมคะ ค่ะแล้วมาต่อด้วยคืออดอาหารการอดอาหารก็ลดนะคะแต่ว่า ร่างกายเราอะค่ะก็คือจะได้สารอาหารที่ไม่ครบนะคะ ก็เลยจะเป็นคนขาดสารอาหารไปนะคะแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเรานะคะเหี่ยวย่นนะคะผิวหนังเหี่ยวย่นไม่สวยงามนะคะ ค่ะและยังมีวิธีที่ง่ายอีกนะคะคือการกินยาลดน้ำหนักนะคะ ก็คืออันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะการกินยาลดน้ำหนักนะคะมันทำให้ลดจริงนะคะแต่ว่าสุขภาพเราอะค่ะมันจะไม่ดีนะคะคือทำให้เราโทรมซูบผอมนะคะคือแบบว่าไม่สวยงามอะค่ะ และยังมีอีกวิธีนะคะคือการดูดไขมันค่ะการดูดไขมันนี่ก็เป็นวิธีที่ง่ายนะคะถ้าเรามีตังค์ใช่ไหมคะ มาดูกันนะคะว่าการดูดไขมันนะคะต้องใช้เงินเท่าไหร่คะในแต่ละส่วนที่เราจะไปดูดใช่ไหมคะแพงกว่าโปรแกรมของเราอีกนะคะ ค่ะถ้าไปดูดมาเสร็จแล้วใช่ไหมบางคนนะคะเกือบเสียชีวิตได้หรือว่าบางคนนะคะ เป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลยก็ได้นะคะ ค่ะแล้วหลักการที่ดีมันคือยังไงคะ 7,700 แคลอรี่นะคะเท่ากับ1กิโลกรัมนี่มันคือยังไงคะก็เท่ากับว่าถ้าเราทานอาหารเข้าไปคะ 7,700 แคลอรี่นะคะเท่ากับว่าน้ำหนักเราก็จะเพิ่มขึ้น1กิโลกรัมนะคะแต่ถ้าเราทานนะคะน้อยกว่า 7,700 แคลอรี่น้ำหนักเราก็จะลดลงนะคะ ค่ะมาดูภาพนี้กันก็คือเราทาน 1,600 แคลอรี่ใช่ไหมคะและเราใช้พลังงานไปที่ 1,600 กิโลแคลอรี่นะคะน้ำหนักเราก็จะคงที่นะคะ แต่ถ้าเราทานที่ 2,000 กิโลแคลอรี่ใช่ไหมคะแต่เราใช้พลังงานไปแค่ 1,600 กิโลแคลอรี่นะคะน้ำหนักเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่วันไหนนะคะถ้าเราทานที่ 1,000 กิโลแคลอรี่ใช่ไหมคะน้ำหนักขอโทษค่ะเราใช้พลังงานไปที่ 1,600 กิโลแคลอรี่นะคะน้ำหนักเราก็จะลดลงนะคะ หลักการของ Inshape Program ของเรานะคะคือการฟื้นฟูด้วยสารอาหารที่ครบ 5 หมู่และรักษาสมดุลพลังงานตามค่าการใช้พลังงานของเฉพาะบุคคลนะคะ ค่ะโปรแกรมของเรานะคะก็จะเป็นจะใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของ ฟาร์มเพาะปลูกแบบออร์แกนิกนะคะแล้วก็เป็นสถาบันสุขภาพระดับโลกนะคะ มาดูภาพนี้กันนะคะก็คือเรานะคะใช้พลังงานอยู่ที่ 1,600 กิโลแคลอรี่นะคะแต่เรากินอาหารเข้าไปค่ะแค่ 1,000 กิโลแคลอรี่นะคะน้ำหนักเราก็จะลดลงนะคะเพราะว่าอีก 600 แคลอรี่นะคะเราดึงออกมาใช้นะคะแล้วก็เราได้สารอาหารที่ครบ 5 หมู่ทำให้น้ำหนักเราลดลงนะคะ วิธีการของ Inshape ของเรานะคะก็คือลดไขมันนะคะเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็ ฟื้นฟูระบบเผาผลาญนะคะ ค่ะสองรูปนี้นะคะก็คือน้ำหนักเท่ากันนะคะแต่ว่า ไขมันและกล้ามเนื้อนะคะคือแตกต่างกันนะคะ
ขอเปิด MD เลย
โปรแกรม Inshape โปรแกรมของเรานะคะจับมือกับผลิตภัณฑ์ของ Nutrilite นะคะ มาดูกันค่ะก็คืออันนี้นะคะเป็นรูปกะเพราสมมุติว่าวันนี้เราทานกะเพราไก่ไข่ดาวไป1จานนะคะก็ให้พลังงานที่สูงนะคะจากแป้งไข่น้ำตาลแล้วก็ไขมันนะคะแต่สารอาหารนี้ได้น้อยมากนะคะผิดสัดส่วนไม่ครบ5หมู่นะคะทำให้น้ำหนักเราค่ะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะเป็นอาหารคลีนนะคะได้รับสารอาหารและพลังงานที่สมดุลก็
นะครับ
พลังงานกับสารอาหารเท่ากันนะคะทำให้น้ำหนักนะคะคงที่นะคะ
รู้สึกร้อนครับตอนนี้ เป็นออนไลน์เมื่อกี้ออนไลน์แล้วตอนนี้
เพิ่ม นะคะ แต่ว่าโปรแกรมของเรานะคะก็คือ
ทักทายครับสวัสดีครับผมทุกคนเลย
ได้สารครบ 5 หมู่ถูกสัดส่วนและปริมาณนะคะแล้วก็พลังงานที่ต่ำนะคะทำให้
170 คนขอไปของขวัญด้วยนะ เกือบใจแล้ว
น้ำหนักเราลดลงนะคะ
พร้อมนะครับผมบาย จะกินให้ได้
ค่ะอันนี้ก็คือรูปของอ้อนๆเองนะคะอ้อนๆก็ได้เข้าโปรแกรมไปนะคะ12สัปดาห์นะคะก็คือทำให้รูปร่างค่ะเปลี่ยนไปนะคะจากแม่หมูเนาะก็คือกลายเป็นคนที่มีสัดส่วนมีหน้าท้องแบบร่อง11ก็เริ่มมานะคะค่ะแล้วก็คือจากแบบหน้าที่บานๆหน้ากลมๆนะคะก็เรียวขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนนะคะ ตามเข้ามาลงโปรแกรมด้วยนะคะอันนี้2ก็8สัปดาห์นะคะ ก็คือเพื่อนก็ลดไปทั้งหมดเลยนะคะ14กิโลนะคะ ค่ะ แล้วก็มีพี่ที่รู้จักกันค่ะตามเข้ามาเข้าโปรแกรมอีกนะคะ เพราะว่าเห็นสัดส่วนเราเปลี่ยนไปเนาะพี่เขาลดไปทั้งหมด10โลนะคะ อันนี้เข้าโปรแกรม12สัปดาห์เหมือนกันนะคะ ค่ะอ้อนก็มีข้อความฝากไว้นิดนึงนะคะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรานะคะโรงพยาบาลที่ดีที่สุดคือห้องครัวนะคะ ยาที่ดีที่สุดคืออาหารที่มีคุณค่า การรักษาที่ดีที่สุดคือการรักษาสุขภาพไม่ใช่การรักษาโรคนะคะ ค่ะอ้อนก็ขอจบ การ เอา InShape Program เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอคืนเวลาให้กับ MC นะคะ